Wait a minute รอหน่อยรอหน่อยอยากรักมากจริงๆ
สนับสนุนโดย Magnet 3 Max สนับสนุนโดย Jam Center Mobile Download ขอต้อนรับสู่ฮัลโหลวันหยุดอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ให้มากับเราเดอะสตาร์นะฮะเพื่อนสนิทนะฮะของพี่เดอะสตาร์นั่นเองนะครับวันนี้นะฮะเมื่อกี้เราสั่งพิซซ่าไปนะฮะไหนเนี่ยยังไม่มาเลยเนี่ยอยู่ไหน มาแล้ว
สงสัยไม่ได้กินแล้วผมว่าโอ้โห
เห็นไหมครับที่เราบอกว่ามาตรงเวลาตรงเวลาพอดีเลย
ว้าว
นี่พิซซ่านะฮะสำหรับคนกล้านี่ให้คุณอาไปทานหนึ่งเลยสำหรับคนกล้า สุดยอดมากนี่ชีสสี่รสนะสุดยอดอร่อยมากๆนี่แบ่งกันเลยแบ่งกันเลยเราบอกแล้วนะฮะนี่เมื่อกี้ให้เล่นรถไฟเหาะกันไปนะครับสำหรับคนกล้ามอบนะฮะสำหรับความอร่อยนะจากพิซซ่าให้คนกล้าไปเลยนะครับตอนนี้ก็มาถึงเกมนี้แล้วนะฮะเกมนี้มีชื่อว่าฮักบี้นั่นเองเราจะมีเครนให้นะครับแล้วก็จะให้เหล่าเดอะสตาร์ทั้งสี่นะครับขึ้นไปบนเครนนี้ครับเข็นแล้วต้องกะระยะให้ดีถ้าโดนสีแดงนะครับผมคุณจะเจอกับยักษ์ทั้งสามตัว โอ้โหดูมันโหดมากมันโหดหรือมันบ้าไม่รู้เพิ่งคัดสรรตัวนะมาจากโรงพยาบาลศรีธัญญาทีเดียวก็จะโดนยักษ์ทั้งสามตัวนะพาไปฮักแล้วก็พาไปโยนลงน้ำรุดบอกมาว่าคนเดียวเข็นไม่ไหวฮะต้องช่วยกันเข็นสามคนนะครับ โอ้โหตัวอะไรมันจะหนักขนาดนั้น
1 2 3
เอาละครับเอาละครับตอนนี้ขีดสีขาวขีดสีขาวอยู่ที่ ขีดสีแดงโดนยักษ์พาไปฮักเลย3 2เห็นไหมความไม่ยังเนี่ย ไปแล้วนี่ครับนี่ทำสวยแล้วบี้ครับ
กันจะได้ไหมฮักกันจะได้
5 4 3 2ไป ไปโดนละ ไม่ไปแล้วอย่างนี้เขาเรียกว่าโกงโดนครับรถโดน
ฮักก็คือรักฮักตัวอยู่อะฮูอะ
เสร็จสิ้นแล้วสำหรับเกมฮักบี้นะฮะสำหรับผู้โชคร้ายนะครับก็คือสาวเดียวในเดอะสตาร์วันนี้ครับน้องแก้มเดอะสตาร์นั่นเองโดนยักษ์ไปฮักบี้เลย ได้ วันนี้นะครับเสร็จสิ้นภารกิจนะฮะพาพี่มาในวัน holiday แล้ววันหยุดแบบนี้ได้พักผ่อนกันเต็มที่เป็นไง
ครับผม
สนุกไหมครับพี่ครับ
happy มากๆครับ happy มากๆ happy สุดๆ happy แบบไม่มีอะไรจะ happy เท่านี้มาก่อนเลยครับ
โอ้โหขนาดนั้นเอาเป็นว่านะวันนี้ก็สนุกสนานกันทุกคนเลยนะฮะแต่วันนี้ขอบคุณมากนะฮะสำหรับผู้สนับสนุนใจดีของเราครับแลคตาซอย125 มิลลิลิตรครับ Suzuki Way of Life โรงภาพยนตร์ Enigma The Shadow Screen นะฮะชั้น 6 Paragon Cineplex และขอบคุณมากสำหรับสถานที่แห่งนี้ครับสยามพาร์คซิตี้ที่ทำให้เราได้สนุกแบบนี้ไม่รู้ลืมแน่ๆครับตอนนี้ถึงเวลาลงโทษแล้วเอาจะยักษ์3ตัวจับแก้มเลย
เดี๋ยว
อะไรพี่โกรธก็ไม่โกรธไง
นี่สุภาพสตรีนะ
ทำไมอ่ะ
พวกเราสุภาพบุรุษนะ
โอ้โห
ไม่เป็นไรแก้ม
ภาพมันแมนมากเลยพี่
พวกเราจับเป็ด
กันจะได้ไหม
อะไรเล่าเฮ้ยจับเพชรคนถ้าไม่กดเงินมาตายเฮ้ยไม่คิดว่ามีพวกบ้าทำอย่างนี้ได้เหรอเฮ้ยจับเพชรอย่างนี้มันไม่แมนกันดีกว่าเฮ้ยจับแก้ม
ทักกันแล้วเธอจะรู้ฉันไม่ได้แย่
อย่าไปยุ่ง ทำเองได้ หยุดเฮ้ย
อย่าไปยุ่ง
เฮ้ยพวกเราพักเว้ยพัก
จับ
บ้าเปล่าเสียมารยาท
เอาพักไม่ได้เหรอ
ให้เขาลงเองเป๊กหันหลัง อ่ะหนึ่งสอง โอ้โห สอง โอ้โห
ไหนบอกไม่พัก
ก็ไม่ได้พัก
ทำอะไร ไอ้บ้า
เย้
เอาไป
Why ทำไมต้องฮักรอใจทั้งใจอาจวายวายด้วยความคิดถึงโลกมันร้อนหัวใจฉันแปลกกับหนาว I want you I need you.